สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย จะมาสรุป เจ็ดเซียนดังสูตรตัดนะคะ สูตรเต็มลงให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่จะเป็นสูตรตัดนะคะ สรุปทุกเซียน เจ็ดเซียนดังที่ให้มาเนาะ ของเลขมีที่มาเข้าไปเต็มๆสูตรตัด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่าไม่หลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกันเลยค่ะว่าจะเข้าจะปังไหมในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มาสูตรตัดเข้าไปเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้พร้อมเด้อค่ะ เน้นให้ด้วยนะคะ เพราะว่าให้มาแค่หางเดียวสามตัวเม็ดเดียวเนาะ สองตัวแยกให้แล้วก็จะมีแค่สามหาง ตัววิ่ง เม็ดเดียวแขนแขนห้าเข้าเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้แม่นมาก ไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาจับตามอง มาจับตามองบัดนี้ เลขมีที่มาจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหมสูตรตัดเด้อค่ะเด้อสูตรเต็มลงให้แล้วรัฐบาลไทยเด้อค่ะ บนล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบนล่างเด้อของเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้สูตรตัดนะคะ สูตรเต็มลงคลิปให้แล้ว วิ่งแปดเม็ดเดียว สองตัวสามหางเม็ดเดียว หนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็สองตัวมีสามหางก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เน้นสุดๆไปที่แปดหนึ่ง มีไผมากน้ำเพลินบ่นอ งวดก่อนเพิ่นเน้นให้สู้หางเด้อค่ะวันนี้เพิ่นเน้นให้เม็ดเดียว น่าจับตามองเด้อรัฐบาลไทย มีใครชอบไหมคะชอบไหมคะอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ มาดามเนาะของมาดามก็ผ่านนะตัวรูดค่ะ ผ่านแต่ตัวรูดพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้ไม่ถูก อันตามสี่ศูนย์จนว่าวินพ่อแม่พี่น้องออกห้าศูนย์พะนะ นี่แม่มาดามมากหลายเน้นสุดๆนี่เน้นคักเน้นเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ไปบ่ได้พร้อม ของเอกชนเพิ่นบ่ผ่านเนาะเพิ่นบ่ให้ผ่าน แต่มานำตัวนี้เบิ่งว่าสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หงายท้องเลยบ่แต่ออกมาห้าศูนย์ระวางสั่น เป็นตาเจ็บตาปวดคัก สำหรับผู้ใดก็บ่เจ็บบ่ปวดแล้วผู้บ่ได้นี่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ็บปวดคักรวดร้าวงวดนี้สิแก้ตัวได้บ่ล่ะหึ เอาคือเก่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแพ้บ่ได้ดอกเฮาเกิดมาเป็นคนเราต้องสู้อย่างเดียว บ่มีการยอมแพ้ละยอมแพ้บ่ได้ดอกยังมีลมหายใจอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปต่อ ของมาดามให้วันนี้ รูด วิ่ง วิ่งบนล่างรัฐบาลไทยสูตรตัด ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมวิ่งศูนย์เม็ดเดียว สามตัวหางเดียวสี่เจ็ดหนึ่ง วิ่งศูนย์พะนะมาดามว่าศูนย์บ่บางหันแมนบ่หึเว้าแล้วลงคำเจ้าของหรือพ่อแม่พี่น้อง วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวสามตัวหางเดียวสี่เจ็ดหนึ่ง สองตัวสามหางเจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่เจ็ดเน้นเม็ดเดียวแข็งแข็งเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวมีผู้ใดชอบนำมาดามบ่ มีใครชอบกับมาดามไหมคะเจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวจะมาบ่นอ จะมาให้เห็นบ่นองวดนี้เนาะเอ้าบ่แน่บ่นอนทุกอย่างเกิดขึ้นได้เนาะค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นได้อะไรก็ไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนนั่นแหละอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของไผ เพราะว่าของมาดามนี่ลงคลิปให้แล้วเด้อ ทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดเนาะ ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณก็ลงคลิปให้แล้วเหมือนกันทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดเนาะเพราะว่าของซองสุวรรณเข้าไปห้าศูนย์ศูนย์ห้า แต่สูตรตัดเพิ่นเอาสี่ศูนย์มาคือของมาดามมากหลายคือกัน อ่ะงวดนี้มาไป ใครสิไปกับซองสุวรรณมักน้ำเพิ่นบ่นี่ มีใครชอบกับซองสุวรรณไหมซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด วิ่งบนล่างของรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งมีนา สองเม็ดเดียว สามตัวหางเดียวเจ็ดหกสอง สองตัวสามหางหกสองเจ็ดสองสี่สอง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่หกสองสี่สอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเข่าเด้อสูตรเต็มของเพิ่นเข่าเด้อซองสุวรรณเด้อค่ะนะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆมาจับตามองของช่อเศษใช่บัดนี้ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นผ่านทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดเด้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จับตามองเด้อค่ะ ให้สี่ศูนย์คือกันออกห้าศูนย์ ให้ถูกหลักพร้อมเจ็ดกับมาสี่กับมาสามบ่มี มื้อนี้มาจับตามองให้เจ็ดอีกแล้ว เจ็ดเม็ดเดียว วิ่งบนล่างเจ็ดเม็ดเดียวของชอเชษชัย รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวหางเดียวแขนแขนแปด เจ็ดสี่ สองตัวสามหางเจ็ดสี่ แปดสี่ เจ็ดแปด สองตัวเน้นหางเดียวแขนแขนเจ็ดสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กพารวยของล็อกกิ๊กพารวยกับเขาเด้อ เพิ่นเน้นให้ที่ศูนย์กับมาที่ศูนย์เด้อพ่อแม่พี่น้องสูตรตัดสูตรเต็มของเพิ่น สูตรเต็มเพิ่นกะบนก็คือบนก็เข้าไปเด้อตัววิ่งตัวรูดจับตามองให้สี่ ให้สี่ศูนย์คือกันออกห้าศูนย์เพิ่นว่าโอ้เน้นหนักสี่ศูนย์มาดามเอ้ยซั่นเพราะว่า มาชนกันเรื่องของมาดามเรื่องของ ซ่องสุวรรณแล้วก็ของล็อกกิกเนาะสี่ศูนย์เนาะ ห่วยก็จัดหนักซะแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนักทั้งเจ้าของเลยแล้วบาดนี่ หนักชนิดลูกบ่ขึ้นเลย บ่หนักทั้งเขาเด้หนักทั้งเฮา <laughs> เอาถ้าใครจะไปต่อกับล็อกกิกพารวยให้มาวันนี้ รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปด วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวสองสามตัวหางเดียวแข็งแข็ง หนึ่งเจ็ดสี่ห้วยหนึ่งเจ็ดสี่นี่มาหลายคนเด้นี่หลายเจ้าซ้ำกันกับสี่ศูนย์งวดมังหันเด้พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งเจ็ดสี่นี่ ตับเขาขึ้นไปเบิ่งเด้อคันบ่เสียมาดำ หนึ่งเจ็ดสี่มาหลายมาหลายเซียนอยู่นี่ แล้วก็สองตัวสามหางก็จะมีเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเน้นสุดๆคือเจ็ดสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะกราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าลับนางฟ้าบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะมื้อนี้มื้อใหม่ มื้อนี้งวดนี้งวดใหม่เป็นของสัญจรซ้ำเด้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า งวดนี้เป็นไปออกสัญจรเด้เนาะ จังหวัดใดเนาะจำบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันผู้ใดจำได้ก็คอมเมนต์มานี่เด้อ ของเลขลับนางฟ้า ให้มาเพิ่นบ่ได้ย้านสัญจรดอกนี่เพิ่นเคยแตกมาแล้วถ้าผู้ใดอยู่นำกันสิรู้กันดี เลขลับนางฟ้าให้มางวดนี้ วิ่งบนล่างเจ็ดเม็ดเดียวสองสามตัวหางเดียวสี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ สี่เก้า สามสองตัวเน้นหางเดียวแขนแขนเจ็ดเก้าเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอว่าจังใดมักตัวใดไผว่าแบบใดมาคอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้องจะได้ตาม เอฟ ซี นำ เอฟ ซี มักนำเพิ่นบ่นี่ มีแต่ผู้ให้เจ็ดแท้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ผู้ให้เจ็ดแท้มีผู้มักเจ็ดบ่ มาดามก็มักเจ็ดเด้ สิเข้าสิปังบ่ล่ะฮึ บ่เข้าบ่ปังแต่มื้อวันที่หนึ่งก็รู้กันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าจะออกตัวใดเนาะของเซียนหนุ่มต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่าน ของเพิ่นตะกี้เข้าดีเด้ของเซียนหนุ่ม สูตรตัดสูตรเต็มของเพิ่นเดินดีเด้ของเซียนหนุ่ม ให้เม็ดเดียวหางเดียวเม็ดเดียวหางเดียวพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ ของเพิ่นปีที่แล้วเป็นจังซี่เลยลักษณะ ปีนี้หลุดไปแล้วนี่ หลุดไปแล้วงวดนี้งวดนี้มาให้เห็นงวดนี้หลุดงวดนี้มาเบิ่งบัดนี้จับตามอง งวดนี้เข้าไปแล้วงวดเดียวเนาะต้นปี วันนี้ของเซียนหนุ่มจะเข้าจะปังจะผ่านไหมผู้ใดเป็น เอฟ ซี ที่รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นตามต่อ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวโอ้โหรูดลาวพะนะรัฐบาลไทยเม็ดเดียวหางเดียวเก้าเม็ดเดียว เพิ่นให้เก้าเม็ดเดียวเด้อเพิ่นบ่ให้หลายตัวเด้เซียนหนุ่มตัววิ่งตัวรูดเนาะ สามตัวหางเดียวหนึ่งเก้าสี่สองตัวก็จะมีเก้าสี่ เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเน้นไปที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวแข็งๆเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มลงให้แล้วเรียบร้อยบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เออไปฮอดหกสิบเก้าเลยมันนี่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอโทษขออภัยคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้รัฐบาลไทยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ